แม่พี่น้อง มื้อนี้ยายแต๋วพามา เฮ็ดงานอยู่สนามไอ้ฟุตบอลเขาเจ้าเด้อจ้าเด้อพามาชมบรรยากาศ แล้วก็สิย่างสิพาไปเบิ่งไอ้ ดอก ไอ้นั่นแหมจ้ะดอกเลิ่นแหม ต้นเลิ่นสวีเดน ที่เขาเจ้าพากันอั่น เอาไปเอาไปเฮ็ดชาแหม ไปต้มจิ้มกับน้ำพริก ก็แซ่บดอกมัน มันกำลังสิมันกำลังสิแตก บรรยากาศนี่ยายแต๋วเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ เหลืออีกสองหม้อง มาจ้ะสิพา ย่างออกไปรถมอไซค์ก็จอดไว้ข้างนอกพู้น มื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะ บรรยากาศดี แต่ลมมีลมน้อยๆแต่มีความรู้สึกว่าหนาวแน่น้อยๆ นี่แม่จ้ะเบิ่งมันกำลังสิอั่น เหลืองแม่จ้ะมันกำลังสิแตกแหม ไอ้ เขาเจ้าเอิ้นว่าดอกเลิ่นแม่จ้ะนี่แหม อันที่เขาเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดชาเฮ็ดนี่แหละ เดี๋ยวสิพาอันนี้เบิ่งต้นนี้มัน ต้นนี้มันออกดอกหลายแล้ว แต่มันก็อยู่สูงเนาะ เก็บก็บ่ได้ มันอยู่สูงยายเตียวกับคนต่ำแม่จ้ะ นั่นละเบิ่งดอก ต้นมันสูง ต้นนี้ก็กำลังตุ่มๆ แต่ยายเตียวบ่ได้เก็บดอกจ้ะมื้อนี้มื้อใดไปเก็บอยู่ข้างนอกจะสิ ถ่ายให้เบิ่ง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเขาเจ้าตัดหญ้าก็มี เครื่องตัดหญ้าต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง เนาะจ้ะ อยากเก็บไปลวกกินกับน้ำพริกอยู่แต่ว่ามันหั้งเอาบ่ถึงมันต้นสูง กำลังสิแตกขึ้นเป็นเป็นดอกเป็นตูมแม่จ้ะ เป็นดอกเป็นตูมต้นนี้ก็เป็นตูม ให้เบิ่ง อย่าฝ่าเบียยายเตียวเด้อจ้ะเด้อ นี่ ยายเตียวใส่เบิ่งนี่แหม มันเป็นตูมพ่อเป็นตูมเป็นนี่ล่ะ ไปลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บเด้อจ้ะ ดอกตูมดอกนี่มัน บ่ทันบานเลย ยายเตียวเก็บ หน่อยหนึ่ง เก็บเอาหน่อยหนึ่ง ไปลวกกินกับป่นปลา ต้นนี้กองได้อยู่มันมันมันต่ำแหมจ้ะ แต่ว่าต้นอื่น มันบ่ต่ำแล้ว โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมาเด้อจ้ะเด้อมาเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้เอาขากล้องมา บ่ได้อันนี้ ให้มันบานก่อนยายเตียวจั่งสิมาเก็บ อันนี้มันก็พอตุ่มๆนี่ เก็บได้แต่ต่ำๆมันนี่ล่ะจ้ะ ได้น้อยเดียว ได้น้อยเดียว มันบ่ทันบาน บ่ทันบานจ้ะ ยังดีเฮ็ดงานบ่ได้อั่นพ้อคน หลายไปเฮ็ดแต่หม้องใดบ่มีคน ไปอั่นโรงเรียนก็โรงเรียนเขาก็ไปโรงเรียนใหญ่แล้วเด็กน้อย มันเป็นที่พักของโรงเรียนนะจ๊ะ อากาศดีมื้อนี้รถมอไซค์ยายแต๋วจอดไว้อยู่นี่ มายายแต๋วก็เก็บไอ้ ผักเสี้ยนมาหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่มันบ่ทันเกิด ไปเบิ่งผักเสี้ยนมา โอ้ย สิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผักเสี้ยน ได้มาหน่อยหนึ่ง สิได้เอาไปคั้นส้ม มันบ่ทันขึ้นหลายแหมจ้ะ จ้าก็จบคลิปไว้ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ยายแต๋วสิขับรถไปหม้องใหม่อีกอยู่ จ้าหวัดดีจ้า